Okay. Yeah.
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับอยู่กับผมนะครับพิรชัช FCTPchannel แล้วก็พิรชัช เอฟ ซี ที พี Family นะครับผมนะฮะ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงกรณีนะฮะเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับที่เกิดจาก ประเทศไทยนะฮะตัดไฟที่พม่า เป็นคืนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยนะครับ เรียกว่า น่าจะสร้างความเสียหายให้กับพม่า มากที่สุดเท่าที่เคยมีมาก็ได้ครับเพราะว่า แค่คำว่าปราบปรามช่วยปราบปราม แก๊งอาชญากรรมข้ามชาติแล้วก็คอลเซ็นเตอร์ แต่ก็ ถูกปฏิเสธไม่ใยดีจากพม่า ในเมียวดีท่าขี้เหล็กและก็ที่อื่นๆนะครับ ซึ่งในที่สุดแล้วก็เรียกว่าประเทศไทยหมดความอดทน ทั้งนี้นะครับประเทศไทยทำช้าด้วยซ้ำ นะฮะทำช้าด้วยซ้ำเพราะว่าเกิดความเสียหายมหาศาล กับประชาชนไทย และประชาชนชาติอื่นๆนะครับ ที่โดนเหมือนกัน ขณะเดียวกันก็ชาติอื่นๆไม่ใช่แค่ไทย จีนนะครับยังมีชาติอื่นๆนะครับถูกหลอกลวงมาให้ทำงานอยู่ที่ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วย นะฮะเดี๋ยวจะมีการทยอยนะครับเห็นว่ามีคนกำลังออกมา เรียกว่าที่คอลเซ็นเตอร์ตอนนี้เรียกว่าเหมือนกับว่าเกิดความวุ่นวายในนั้นนะฮะ จะทำอะไรต่อก็ไม่ได้ ด้วยการถูกตัดไฟ ตัดเน็ต แล้วก็ไม่ส่งน้ำมันให้เพราะว่าเมื่อตัดไฟมันก็จะมีเครื่องปั่นไฟต้องใช้น้ำมันนี่คือเหตุผล นะครับ จากนั้นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องปั่นไฟไม่ว่าจะเป็น โซลาร์เซลล์ครับ ก็เข้ามาซื้ออยู่ที่ไทย ส่วนการเปิดให้มาเติมน้ำมันที่ประเทศไทยเนี่ยก็คือ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้กับ ชาวพม่าโดยตรง แต่ต้องนำรถมาเติม ห้ามนำรถมาเติมแล้วก็ไม่ให้ใส่แกนลงแกนลอนไปเพราะว่าจะจะเป็นการเอาไปขายต่อ สร้างรายได้การที่ยอมให้คนพม่าขับรถมาเติมเองเนี่ยนะฮะ นั่นเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า นะที่เดือดร้อนเพราะว่าจริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยอยากให้ร่วมกัน จัดการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เป็นชาวจีน แต่พม่ากลับไม่สนใจอ่ะ ตอนนี้ยิ่งมีข่าวว่ามีการขอหมายจับ เรียกว่านายพลของพม่าด้วย นะครับแม้แต่นายพลในประเทศไทยเองนะฮะก็ถูกสั่งย้ายครับ เรียกว่าเป็นคลื่นขนาดใหญ่นะครับเรียกว่าเป็น after shock ตามมาอีกมากเลยนะครับ และ เมื่อ การประกาศแบบนี้แล้วยังมีการดิ้นนะครับที่อยากได้ไฟ อยากได้ไฟ ก็มีการเข้ามาซื้อในประเทศไทยทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องปั่นไฟไม่ว่าจะเป็นโซลาร์เซลล์ต่างๆนะครับ ตอนนี้เริ่มมีมาตรการใหม่นะครับประเทศไทยเองนะครับก็ กำลังมีคำสั่ง ห้ามขายโซลาร์เซลล์ ห้ามมาซื้อโซลาร์เซลล์ครับนี่มันคือการดิ้น ดิ้นของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ได้ นะครับดังนั้นถ้าร่วมแรงร่วมใจขับไล่แก๊งนี้ออกไป เชื่อว่า สิ่งต่างๆอาจจะดีขึ้น สิ่งต่างๆอาจจะดีขึ้นนะนี่คือ after shock นะครับที่เกิดขึ้น หลังจากต้องปฏิบัติการอย่างเด็ดขาดไม่มีคำว่า ไม่มีคำว่าจะลอมชอมจะใดๆทั้งสิ้น ทำแบบนี้จะทำให้ชาติอื่นเห็นแล้วว่าประเทศไทยเมื่อสุดความอดทน ใช้ไม้เบาไม้อ่อนมาตลอดแล้วก็ต้องใช้ไม้แข็ง เรียกว่าคงจดจำไปตลอดชีวิตของคนพม่า ในแถบนั้นว่าอย่าเล่นกับประเทศไทย ถ้าบอกแล้วบอก ขอร้องดีๆแล้วไม่ชอบผู้มีอำนาจในพม่าก็ไม่นำพาไม่ทำตาม ทำเป็นมาด่ามาว่าประเทศไทย อ่าอย่างนั้นอย่างนี้พอถูกตัดไฟแล้วยังไงต่อ เดือดร้อนแล้วเรียกว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา ทีนี้มันจะเสียหายไปมากมายจะมาโกรธไทยไหมล่ะ โกรธได้ยังไงเพราะว่าเพราะว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยทำความเสียหายมหาศาลทางเศรษฐกิจ เมื่อคุณไม่สนใจแก้ปัญหา ประเทศไทยก็ต้องจัดการ ประเทศไทยก็ต้องทำอย่างหนึ่งอย่างใด แล้วก็แก๊งอาชญากรรมจับคนมาแต่ละประเทศมาทำงานที่นั่นมันเสียหายทำลายโดยไม่คิดถึงมนุษยธรรมมันรุนแรงมากไปดังนั้นประเทศพม่าลาวเขมรถ้ายังมีที่หนึ่งที่ใดเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็จะถูกประเทศไทยจัดการ ไม่ต้องปิดบังข้อมูลข่าวสารมีหมด นะพม่านะครับก็จะต้องมี after shock มากมายหลังจากนี้ไปก็เบี่ยงเบนไปที่เขมร นะครับว่าจะเจออะไรบ้าง นะครับได้ข่าวว่าคอมเมนต์ของเขมรเรียกว่าโอ้โหนะครับโอดควรกันทีเดียวเพราะว่าประเทศตัวเองไม่มีความสามารถในการจัดการไม่มีความสามารถในการจัดการก็แสดงว่ามีส่วนรู้ส่วนเห็นแล้วให้พวกแก๊งอาชญากรรม ไปประกอบการอยู่ในประเทศตัวเองทำไม ดังนั้นก็ต้องจัดการให้เด็ดขาด ถ้าเป็นประเทศแล้วไม่มีปัญญาในการจัดการแก๊งอาชญากรรมแล้วให้อยู่ในประเทศตัวเอง คุณจะมีความสามารถ จัดการอะไรได้บ้างนะเมื่อแก๊งอาชญากรรมอยู่ในประเทศก็ยังจัดการไม่ได้ ดังนั้นประเทศไทยจะต้องเด็ดขาด จัดการให้เด็ดขาดมิฉะนั้นก็จะก่อปัญหาอาชญากรรมและความมั่นคงในประเทศไทยเราด้วยมาประเทศไทยนะฮะจะต้องใช้ยาแรงต่อก็คือประเทศไทยห้ามส่งและห้ามขาย ควบคุมควบคุมแผงโซลาร์เซลล์ ควบคุมแผงโซลาร์เซลล์ นี่คือมาตรการต่อมา เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามีความพยายามดิ้น ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่จะเอาไปผลิตไฟฟ้า จากแสงอาทิตย์ นี่คือยาแรงที่ต้องอัดเข้าไปอีก นะยาแรงที่ต้องอัดเข้าไปอีกนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับการที่มีข่าวว่า กะลงกะเหลียงนะจะช่วยกันปราบหรือไล่จีนสีเทาออกภายในวันที่ยี่สิบแปดนี้ก็ลองดูว่าจะทำได้ขนาดไหนครับโอเคครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับสิครับ